พักก่อนเหนื่อย เหงื่อหยดเหงื่อย้อยเลย โอ้โหไม่ต่างกับทำนาเลย แดดเปรี้ยงเลย ลมก็ไม่มี มีลมมาสักหน่อยก็ดีเนาะ ต้องกินน้ำ โดนแดดน้ำมูกไหลด้วยนะ ต้องกินน้ำหวานนะเนี่ย เพราะว่าเวลาเหนื่อยๆอ่ะ เวลาเหนื่อยกินน้ำหวานมันจะดีขึ้น เอา อ๋อลืมไปว่า <laughs> โทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ มันเลย10 เมตร มันมีอยู่นะนิดนึง มองเห็นนิดนึง มันไกลเกินอ่ะ มันรับสัญญาณได้ไม่ค่อยดี เนี่ย ถ้าเจอแดดแล้วน้ำมูกจะไหลอย่างนี้ประจำเลยป้าเนี่ย โอ้ยตายแล้ว <laughs> ฟูดฟาดฟูดฟาดแล้ว เสียงลุงก็นู่นแหละ เสียงจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด อ๋อลืมเล่าให้ฟัง เสียงเขาแข่งมอเตอร์ไซค์เงียบไปแล้วเสียจะหมดเวลา สนามแข่งมอเตอร์ไซค์ไม่ไกลจากตรงนี้นะ อยู่ติดกับโรงเรียนวีตะโก โรงเรียน high school น่ะอยู่ติดกัน ไม่ไกลประมาณสักถึง3 กิโลป่ะไม่น่าถึงอะ ไม่น่าถึงประมาณนั้นแหละ หรืออาจจะเกินหน่อย แต่เดินไม่ถึงนั่นเหนื่อย ก็มันมีสนามแข่งรถ สนามแข่งรถทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือว่ารถยนต์รถอะไรพวกนี้มีหมดเลย ลุงพาขับรถไปดูมาแล้ววันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวพักผ่อนสักหน่อยก่อนนะเพื่อนๆนะเหนื่อย คุยไปอะไรไปแล้วมันก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีกนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยคุยเจอกันบนบ้าน นี่เหลืออยู่ประมาณสัก1 ตารางเมตรแหละ ตอนขึ้นไปหาอะไรกินตอนนั้นเหนื่อยมากเลยแดดร้อน ลุงถามว่าเธอทำอะไรวันเนี้ยนึกว่าไปขุดหญ้าหน้าบ้าน บอกเปล่าฉันเอาหญ้าตรงนี้ออกก่อน เหลืออีกตาราง1 ตารางเมตรเดียวก็เสร็จแล้ว ปรากฏว่าลงมาไม่ใช่อากาศผิด น่าจะประมาณสัก5 ตารางเมตร <laughs> ตอนนี้เหลือ1 ตารางเมตรจริงๆ เหลือนิดเดียว โอเคนะเพื่อนๆนะ สวัสดีค่ะ